เปีย ปลาเปียนะครับ ตลาด นี่ลุงเกียรติสวัสดีครับครับ นี่พี่ต่ายเราครับ เดี๋ยวน้องเดินตรงนี้ก่อนนะ
ได้ครับ
แต่งตัวอย่างนี้ได้ไหม
ได้
ไม่จับนะ แหมแปลกซะเลยคนพวกเนี่ย ครับ คอยมาซื้อข้าวเหนียวตามเจ้าบอกแล้วเด้อ ไม่ไทยซื้อข้าวเหนียว ว้าคักแล้วคักที่มาหลายครับเอซี่มาหลายครับคุณนะ คุณนะคักขนาดครับโอ้ยขอบคุณหลาย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใจเกิ้งลูกอีสานครับผม วันนี้ครับ วันนี้แต่งตัวเป็นไหมไทยนะครับเดี๋ยวจะไปเดินตลาดครับ แต่งชุดนี้ครับเดินตลาดครับ ว่าจะมี แม่ค้าหรือว่า ลูกค้ามองไหมครับ หรือเราจะเป็นตัวแปลกครับเดี๋ยวจะเดินตัวแต่งตัวอย่างนี้นะครับเดินตลาดครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี และพี่น้องแฟนเพลงครับไปดูครับ ไปลุ้นกันพี่น้องครับแต่งตัวสิละครับเดินตลาดครับ ไป รับชมพร้อมกันครับ let's go ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรา เดินออกจากรถเลย เดินออกจากรถแล้วเราจะเข้าไปตลาดต่อนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนชุดหรอก เดี๋ยวป้าก็ป้าก็ตกใจแล้ว แค่ป้าก็งงแล้วนะครับ
หล่อหรือว่าหมอยไทยมาแล้วเว้ย
หัวหน้าก็งงแล้วสวัสดีครับ
เนี่ยหมอยไทยมาเนี่ยลูกน้ำเนี่ย
ป้าก็งงแล้ว
นี่เขาจะลูกน้ำมาเนี่ยเอาเขาอยู่ตรงลูกน้ำมาเนี่ย
เข้าลูกน้ำ
เนี่ยเขาอยู่จำลูกน้ำอยู่เนี่ยทุกวัน
นี่
หล่อเลย
ป๋าจำได้ป๋าจำได้ แต่งชุดนี้เดินตลาดได้ไหม
นั่นนั่นแหละเดินได้เดินได้เดินได้
นี่เดินตลาดครับขอบคุณครับป๋าครับ
ได้ได้ได้
นี่เลย นี่เลย เดินตลาดครับเราดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไร นี่รับชมกัน ป๋าสวัสดีครับ
ไปงานไหนมา
มาจากสมุทรสาครก็ต้องเปลี่ยนแล้ว อันนี้ป๋าเปีย ป๋าเปียนะครับตลาด นี่ลุงเกียรติสวัสดีครับครับ แต่งชุดนี้ซื้อกับข้าวสักนิดหนึ่งเพื่อเป็นเกียรติและกำลังใจ
ไปหาตายแล้วไปตาย
จัดตายคนไหน
ง่าย
อันแน่สวัสดีครับ นี่พี่ต่ายพี่ต่ายเดี๋ยวฮะ แม่ จะมาซื้อกับข้าวแต่งตัวมาหาพี่ต่ายอีก พี่ต่ายสวัสดีครับ นี่พี่ต่ายเราครับ เดี๋ยวน้องเดินตรงนี้ก่อนนะ
ได้ครับ
แต่งตัวอย่างนี้ได้ไหม
ได้
ไม่จับนะ แหมแปลกซะเลยคนพวกเนี่ย ผมแปลกมากเลย ขอบคุณอาจารย์เปียพี่เปียครับ ลูกพี่ใหญ่เรา เดี๋ยวเดินก่อน อ่าไง เดินตลาดนัดด้วย เปลี่ยนไหมไทยแต่งไหมไทยเดินตลาดนัดด้วย เป็นไง แต่งไหมไทยเดินตลาดนัด มีใครมอง มีคนมองเต็มเลย คุณแม่ ปิดแล้วป่ะ
ฮะ นี่มีมีปลาทูอยู่เลย
ครับ มีแต่ปลาทูป่ะ แมงดาบ่มีป่ะ
นี่มีอยู่แมงดา
เอาแมงดาหนึ่ง บ่ ซื้อแมงดากับคุณแม่ก่อน ซื้อแมงดาก่อนเด้อแม่เด้อ นะฮะตังก่อนเด้อ สามบาทหรอแม่
เก้าบาทจ้ะ
น่าเห็นบ่ <laughs> คุณแม่สามบาท นี่น้ำพริก เออแปลกเราแต่งตัวเดินตลาดดีไหม ดีนะ มาเดินตลาดพี่น้อง พักแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไปทักทายพี่ชาย นะฮะ ไอ้ไส้ซื้อผักน้ำกันประจำ แล้วก็อยู่นี่หลายเห็นมั้ยเนี่ยแหม
คือได้เจ้า
จ้า
เพื่อนคือเนี่ย
แต่งตัวบนนี้ยังยังจำคนได้อยู่เนาะ ไอ้ไส้ไอ้ไส้ซื้อผักกับเราประจำซื้อผักกับเราประจำละ เมื่อนี้ไปงานมากก็เลยแวะมาซื้อผัก ต่อไป อันไม่อยากกินและบัดนี้เฮา กินส้มผักเนาะบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเด้อส้มผัก ไม่ไทยเดินตลาดครับมีส้มผักสนอก เนาะเอ้าส้มผักไปก่อน ผักไปก่อน ไอ้ไส้เฮา ว่าจะกินหยังแล้วหยังเลาะเบิ่งนั่นแหละ เนี่ย ไปกินกับป่นเนาะไปกินกับป่นเฮา อืมอืม บางคนเขาเรียกว่าผีบ้าได้แต่งตัวมากเนาะ อ่า หาลางคนว่าผีบ้าพี่น้อง เขาเป็นยังไง จะบ้า ผีบ้ากันแต่งตัวมากครับ
อันนี้ได้
เอา
สิบห้าบาท
น่าเห็นว่าไอ้ไส้บอกว่าสิบห้าบาท นี่มาได้นะครับตลาดลุงเกียรติ ตลาดลุงเกียรติครับ ตลาดไหนเอ้าสวัสดีครับไอ้ไส้ นี่ลูกพี่ผมลูกพี่ผมมาเอง
ประจำร้านดีกว่าวันนี้ประจำร้านดีกว่า
อ๋อมื้อนี้ไม่ได้เข้าครับ
เอาเอาไปใส่ไปไปใส่อะ
มื้อนี้ไปงานมา
บอสไปงานไหนอีกวันนี้
อ่าสิได้นอนแล้วเมื่อกี้ไป
เอาบ่เข้าบ่เข้าลงน้ำมาวันนี้
ไปขึ้นบ้าน ตั้งสมุทรสาครมา
บ่บ่เข้าลงน้ำมาวันนี้
เขาคือเก้าครับเดี๋ยวพ่อกันลาลุงน้ำเด้อ
เข้ามันมารถสิเข้าไปแล้วเข้าไปวันนี้
ไปเด้อไปเด้อลาลุงน้ำ
โอเคโอเคโอเค
นี่ขอบคุณป๋านะครับขอบคุณป๋ามารีวิวให้เด้อด้วย
โอ้ยบางไกลๆมันแมน
เฮ้ย เขาที่ว่าผีบ้าเด้อเนาะ ว่าแม่นได้อบ่แม่นผีบ้าเด้อ เอาไก่ไปกินก่อนบัดที่เนี่ย นี่ร้านไก่นะครับ ขออนุญาตนะพี่นะ ว่าถ่ายนะผีบ้าผีบอ นี่ซื้อไก่ก่อนนะจ๊ะนี่ นี่สาม
สามอันสี่สิบไป
สามมันที่สิบ
แม่น
ถ้าหกอันนี่สองร้อย เออว่าที่ว่า
ให้ก็เอา
แน่ ที่ได้พนันอีกที เป็นบาทละครับบัตรเนี่ย แม่ค้าร้านไก่ครับโอ้ยน่ารักน่ารัก เอา เบิ่งแต่งตัวไหมไทยเดินตลาดเอามื้อนี้ครับ อี พี นี้ อี พี นี้สุดคัก เอฟ ซี ขอมาสุดคัก เจ้าบ่คิดว่าข่อยอายคนบ่ จังบาทละครับ
เจ็ดสิบบาทจ้ะ
เจ้าว่าข่อยอายคนบ่
บ่ไม่ต้องอายดอก
อืม
เขามีดีในโต
เอฟ ซี ขอมาให้แต่งชุดไหมไทยเดินตลาดมาสั้น เอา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  เอาเต็มที่ ขอบคุณครับ ได้ไก่แล้วแม่ค้า น่ารัก นะฮะไป เจ้าคือหัวแสดงว่าข่อยอาย <laughs> เอา เหลืออย่างเดียวครับ ตอนนี้ไปซื้อข้าวเหนียวก่อน ไปซื้อข้าวเหนียวกันนึง เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวไปซื้อข้าวเหนียวกัน เดี๋ยวซื้อข้าวเหนียวกัน ข้าวเหนียวอยู่ใส่ เบิ่งเจ้าว่าข่อยอายคนบ่ เจ้าว่าข่อยอายคนบ่ ข่อยว่าอายดอก เอฟ ซี ขอมา ข้าวเหนียว สามสิบบาทครับ นี่ครับ ข่อยมาซื้อข้าวเหนียวตามเจ้าบอกแล้วเด้อ ไม่ไทยซื้อข้าวเหนียว ว้าคักแล้วคักแล้วขอบคุณครับ เอฟ ซี มาหลายครับ เอฟ ซี มาหลายครับคุณน่ะ คุณน่ะคักขนาดครับโอ้ยขอบคุณหลายครับ ไปแล้วคุณได้ข้าวเหนียวหลายแห้ง
หมุนเข็มขัดหน่อยหมุนเข็มขัด
ฮะ งุนเข็มขัด มาเว้ย ขอบคุณไอ้ไส้ครับเป็นมอนั่น คักหลาย
แล้วมีดไปไหนทุกทีต้องเด็ด
มีอยู่ในรถครับอ่าลืมเอามามีอยู่ในรถ อ่าขอบคุณครับตอนนี้มาแต่ พูดกับละอายคน ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอขึ้นมา มาหอดตลาดเอาเด้อเอากลับก่อนมาในอายคนมาที่เนี่ย <laughs> ดีใจขอบคุณหลายๆครับ คุณแม่มา โมเดี๋ยว
แม่ไม่ค่อยแน่นอน
นี่นี่นี่ ร้านนี้ไหมไทยซื้อประจำเลย นี่ร้านนี้ คุณแม่ซื้อประจำเลยนะไหนนะนี่ซื้อประจำแล้วอยู่ตลาดอ่า
ไปฝากกับ
ตลาดลูกเกียรติประจำครับเดี๋ยวมันมาหอดวันนี้ต้องเอาแล้วตอนแม่
เอาแม่ฝากกระถิ่น
ผักกระถินยาผักกระถินครับ
ไก่เว้ย
แล้วมีป๋าป๋าเปียก็มานี่ลูกพี่ผมลูกพี่ผมลูกพี่ผม
เนี่ย
เอฟ ซี ขอมาป๋าผมบอกแต่งตัวไหมไทยเดินตลาดให้กูหน่อยเขาบอก
โอ้ย
สวัสดีครับ
เอามา
เห็นไหมไทยมาเลย
ไหมไทยเขาไปหาไหมไทยเอา
เอฟ ซี บอกว่าแต่งตัวไหมไทยเดินตลาดให้ดูหน่อยเอ้า
เอาไป
พี่เปียถือถือถือ
มา
จับไว้หน่อยนะ
ไหนไปไปไทยไหมไทยเร็ว
จ่ายตังค์ก่อน
เอาไปเถอะ
ใส่ใส่ปลา
เดี๋ยวขอถ่ายก่อนนะพี่สวัสดีครับ
เออเย็นเย็น ไหน
โอ้ยเห็นผมผมมึงเห็นตัวจริงกันดิ
ซื้อบาทแล้วครับ
เอาเงินไปเถอะไปไหน
โอ้ย
มา
แม่จ๋า
เดี๋ยว
เอาไปบนอีกแล้ว
ถ่ายรูปเขาหน่อยคู่คู่ไหม
ขอบคุณครับ
เอาแบบเอาแบบลอยๆนะ
ไม่ใช่เดินตลาดครับวันนี้ครับ
ทำมานานแล้ว ว้าวรอ
ขอบคุณป๋าเปียด้วยนะครับ
ไหมเคิลก็ได้ไหมไทยก็ได้ครับ
นี่ครับเอฟ ซี เยอะเลยครับป๋าเปีย
ได้สองอย่าง
เข้าบ้านยัง
นี่
ทั้งไมเคิลทั้งไหมไทยครับได้
เป็นไง เยอะเลยครับ
เนี่ยเข้าบ้านยัง
ขอบคุณครับ ฮะกลับบ้านแล้วป่ะ
อันนี้พี่เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปคู่นั้นเดี๋ยวให้
ได้ครับได้ครับ
ได้ได้ได้
อ๋อ
ได้ครับได้ไทยดูกลัวอันฝากเทนนะไหมครับฝากกี่แน่
ไม่ได้นะ
ไหมเคิลด้วยไหมไทยด้วย
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเสียมกัน
แต่งงานไม่ดีกันเนี่ย
นะครับ
ไปป่ะ ไป
ครับ
ขอบคุณครับ
นี่แหละ
อาจารย์ขอบคุณครับ
ยำปู
ครับผม
สุดยอดเลยอาจารย์ใหญ่ เอฟ ซี ขอมาบอกให้แต่งตัวไหมไทยเดินหน่อย
ไม่ได้ ใช่ถูกต้องมามาขอใส่อีกที
นี่ไหม นี่ไอ้ไส้เฮาขอไทยอีกสั้นว่าเอา
ใช่ครับ ก็เลย
อืม
ผมที่ตันมาแต่อายุสามสิบกว่าปีนะ
นั่น ใช่ล่ะ
เอ่อแต่ แต่หนกน้อยอุไรพรแต่ก่อนนะ
นี่กลับหัวเนี่ยกลับหัวเนี่ย
ใช่
ปู
แต่บริษัทเอ็มร้อยแต่ก่อนนะเนาะ อยู่มุกดาหารดังมากเลย ผมอยู่มุกดาหารแต่ก่อน
เอากดกดกดไปไหนกด
ตอนนั้น
เอ้ยขอบคุณครับ เรียบร้อย
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ นี่ครับขอบคุณทุกท่านนะครับนี่ฮะ ครับแล้วพี่น้องท่านเพ่งครับมาแล้วพอกัน ครับติดตามผลงานเพลงน้ำเนยฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ อู้ไม่ไทยแต่งครับ